สวัสดีครับผมพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamilyนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ นี่นะครับหลอดไฟที่เราจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหลอด ไฟที่เป็นโคมไฟ นะครับ เป็นโคมไฟซาลาเปา คล้ายๆซาลาเปาเป็นกลมๆนะครับ อันนี้เป็นไส้หลอดนะครับ ส่วน ไฟซาลาเปา เป็นอันเก่าใช้มาแล้ว 5 ปีนะครับ พอดี มันดับ ไส้หลอดมันเสีย ไส้หลอดก็จะเป็นกลมๆแบบนี้แหละครับ แต่ รุ่นโบราณรุ่นเก่า 5 ปีที่แล้วมันเป็นแบบกระจายกระจายออกนะครับ แต่ก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นกลมๆนะครับ มันก็จะ นำมาเปลี่ยนแทนอันเก่านะครับ มาดูยี่ห้อมันก่อนครับ นะครับ ยี่ห้อ racer นะครับ racer นะครับหลอดชุดหลอดไฟ 3 สีนะครับใน 3 สีมี Daylight นะครับ Daylight Cool White นะครับ Warm White นะครับ ก็ดูตามนี้ครับ นี่ Daylight ก็คือตรงนี้นะครับ Daylight Cool White นี่นะครับ แล้วก็ Warm White นะครับ มี 3 สีในหลอดเดียว โดยการเปิดปิดสวิตช์มันก็จะเปลี่ยนไปเองนะครับ 3 สีเองโดยอัตโนมัตินะครับ ผมได้มาในราคาซื้อมาในราคา 309 บาทนะครับ 309 บาท ซื้อมาวันนี้แหละ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนให้พี่น้องได้ รับชมว่ามันจะมีวิธีการเปลี่ยนยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูสเปคของมันก่อนครับ เขาบอกว่านี่นะครับ เป็นหลอดไฟนะครับ ขนาด 24.5 วัตต์นะครับ 24.5 วัตต์นะครับ 2,900 ลูเมนนะครับ ความสว่าง 2,900 ลูเมนนะครับ รุ่นนี้ป้องกันฟ้าผ่านะครับ ฟ้าผ่าหลอดกระบดับครับ รุ่นนี้ นะครับ มันจะมีรุ่นบางรุ่นที่ มันอ่อนไหวต่อฟ้าผ่าก็มีนะครับ ฟ้าผ่าเปี้ยงหลอดดับก็มีนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่ดับนะครับ อายุการใช้งาน 45,000 ชั่วโมงครับ 45,000 ชั่วโมงนะครับ 24.5 วัตต์บอกไปแล้วนะครับ รับประกัน 3 ปีนะครับ รุ่นนี้นะครับ รับประกัน 3 ปีนะครับ ความกว้างมาตรฐานนะครับ ความกว้างมาตรฐานก็คือ 27.5 มิลลิเมตรนะครับ กว้างยาวเท่ากัน 27.5 มิลลิเมตรครับ หรือว่า 275 มม.นั่นเองนะครับ ใช้แรงดันไฟ 220 โวลต์นะครับ นะ ราคา 309 บาทนะครับ 45,000 ชั่วโมงครับ ความสว่าง 2,900 ลูเมนนะครับ ปรับได้ 3 สีนะครับ นี่นะครับ 3 สี warm white cool white day white นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จผมจะกดให้ดูมันเป็น 3 สียังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะมัน ทีนี้เรามาดูข้างในกล่องครับ ผมจะสาธิตการเปลี่ยนง่ายนะครับ คุณผู้หญิงก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ แต่ต้องอาศัยความระมัดระวังหน่อย เพราะว่าหลอดไฟประเภทนี้มันจะติดอยู่บนฝ้า แล้วฝ้าประเภทนี้จะทำฝ้าสูงประมาณเกือบ 3 เมตร 2 เมตร 80 2 เมตร 90 3 เมตรนั่นเองครับ ประมาณนั้น บ้านผมก็ฝ้าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร 80 นี่ออกมาแกะกล่องออกมา ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีเฉพาะไส้นะครับ ส่วนหลอดไอโถซาลาเปาน่ะเราเอาตัวเดิมครับ มีเฉพาะไส้นะครับ มีไส้หลอดนะครับนี่เป็นหลอด แล้วก็มีหัว connector นะครับ หัว connector เอาไว้เสียบสายไฟนะครับ สายไฟ 2 เส้นเข้ามานี้นะครับ มันก็จะเชื่อมกันได้นะครับพี่น้องครับนี่ รุ่นใหม่มันจะไม่ใช่การขันแล้วนะครับ มันจะไม่ใช่การขันน็อต แต่ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับนี่ แม่เหล็ก เราจะเอาแม่เหล็กนี้ไปแปะกับถาดหลอดนี่เอง ถาดซาลาเปา เอาไปแปะอย่างนี้นะครับ มันก็จะดูดกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็ก ตัวนี้เป็นแม่เหล็ก มันก็จะดูดกับถาดเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแปะให้ดูนะครับ แปะแล้วก็จะเอาสาย2เส้น สายไฟ2เส้นมาเชื่อมตรงหัว connector ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ครับ นะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะครับ วิธีการในการเชื่อมเลยนะครับ ไปกันเลย ผมเรามาดูหลอดไฟอีกหลอดหนึ่งครับ ที่ยังไม่เสียก็จะเป็นหลอดแบบนี้แหละครับ แต่ว่าสีมันเริ่มนะครับ ออกสีเหลืองๆแล้ว เพราะว่ามันใช้มา 5 ปีแล้วนะครับ นี่เป็นไส้เก่านะครับนี่เป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้อันเก่านะครับ มันก็จะมีหัว connector ตัวนี้เชื่อม แต่ผมถอดออกครับ เพราะว่ามันต้องลอดรูโถด้านบนนะครับ ต้องถอดออกก่อน อันนี้เป็นแบบเก่าครับ มันไม่สว่างแล้วมันนะครับ มันเสียแล้วก็เลยถอดออกมานะครับ มาดูโถ ถาดด้านบนนะครับ ถาดตัวนี้นี่จะติดกับฝ้าครับ ติดกับฝ้า นะครับ โดยสายไฟก็จะลงมาจากฝ้าลงมาตรงนี้สายไฟก็2เส้นใช่ไหมครับ อิเล็กตรอนกับนิวตรอนหรือเปล่าครับ อิเล็กตรอนกับนิวตรอนครับก็จะ ช่องนี้แหละนะครับ ถ้ายังไงเราก็จะขึ้นไป นะครับ เอาสายไฟลอดช่องนี้ก่อนเอาสายไฟจากบนฝ้าลอดช่องนี้แล้วก็ขันน็อตขันนี่ครับมันมีน็อต4ตัว ขันให้ตัวนี้ติดกับฝ้าก่อนนะครับไปดูกันเลยครับมันมีวิธีการทำยังไงครับ โอเคครับ ลองตัวใหม่ดูครับมันจะเจาะเข้าไหม แต่เมื่อกี้มันกระแทกแล้วมันไม่ค่อยเข้าครับ เพราะว่า มันไม่มีรูนะครับ เอา ได้แล้วครับ เอาพอตึงๆมือก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ นะครับ นี่เมื่อกี้น็อต เรียบร้อยครับแน่นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเสียบเข้าตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กติดกับจานนะครับ ไม่ต้อง ขันน็อตนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้แม่เหล็กก็ได้ก็มี น็อตให้ขันตรงนี้อยู่นะครับแต่ผมจะใช้แม่เหล็กเนาะ เดี๋ยวเอาไปแปะเลยครับคือไปแปะเลยแล้วก็ ทำการเชื่อมเลยนะครับแล้วก็จะเปิดให้ดูว่ามันจะติดไหมนะครับ เป็นอย่างนี้ครับพี่น้องเห็นไหมครับมันเป็นแม่เหล็กครับ มันเป็นแม่เหล็ก เราที่เหลือเราก็คือเชื่อมเฉยๆ บีบหัวแล้วก็กดเข้าไป ดันเข้าไปครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็จัดให้มันกึ่งกลางเนาะแล้วก็ลองเปิดดูครับแค่นี้ครับง่ายไหมครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ สว่างแล้วครับโอ้โหเห็นไหมครับนี่ สว่างแล้วนะครับนี่ สว่างแล้วนะครับ ก็สว่างเรียบร้อยดีนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมด้วยนะครับเพื่อเราจะมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับถ้าทุกท่านชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอา ฝาครอบขึ้นไปใส่นะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอปิดไฟก่อนแล้วเอาฝาครอบขึ้นไปใส่นะครับ แล้วก็ลองหมุน ตามเข็มนาฬิกา มันก็จะล็อกครับ เสร็จแล้วครับ แน่นครับ สว่างแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นแสงอะไรไม่รู้นะครับ ปิดแล้วก็เปิดใหม่ ก็จะเป็นแสงเหลืองกว่าเดิมครับ แล้วก็เหลืองครับ เปิดที่แรกมันจะเป็นแสงสีขาวใสนะครับ นี่จะเป็นแสงนี้นะครับ มีสองหลอด หลอดนี้ตรงกลางครับนี่ เห็นไหมครับ หลอดนี้ก็มี เห็นไหมครับ เหมือนกันครับ แต่เป็นรุ่นเก่า อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ อันตัวนู้นเป็นรุ่นใหม่ครับ เป็นอยู่ใต้พระ ไอเป็นอยู่ข้างบนพระก็เลยเปลี่ยนครับ เป็นนั้นว่าใช้งานได้นะครับ ถ้าพี่น้องนะครับชอบคลิปนี้ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปของช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamilyนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคน นะครับ มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนำเสนอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ bye bye ครับ bye bye ธกส bye bye ธกส สำเร็จเรียบร้อยดีครับ ผู้หญิงก็ทำได้ ผู้ชายก็ทำดีครับ bye bye ครับ